เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายศศิน พัฒนภิรมย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู เป็นประธานในพิธี เปิดโครงการส่งเสริมและสร้างเครือข่ายเกษตรกรวิสาหกิจชุมชน ผู้ประกอบการและด้านการเกษตรให้มีความเข้มแข็ง กิจกรรมแพรพรรณลุ่มภูสู่สากล จากลุ่มภูสู่ลุ่มปิงที่ผ่านมา
พิธีกรครับที่จะได้นำแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศของพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการไปพร้อมๆกันครับและในโอกาสเดียวกันนี้นะครับต้องขออนุญาตต้อนรับนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเข้าสู่ในครั้งนี้ครับภายในงานแพรพรรณลุ่มภูสู่ลุ่มปิงนะครับเรียกได้ว่าโครงการของเราในครั้งนี้นะครับภายใต้โครงการส่งเสริมและสร้างเครือข่ายเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนผู้ประกอบการและสถาบันนะครับทางด้านการเกษตรนะครับให้มีความเข้มแข็งซึ่งกิจกรรมของเราในครั้งนี้ครับได้มีกำหนดจัดขึ้นนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณชั้นหนึ่งศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงใหม่
กรรมแพรพรรณลุ่มภูสู่สากล จากลุ่มภูสู่ลุ่มปิง ภายใต้โครงการส่งเสริมชุมชน ผู้ประกอบการและสถาบันทางด้านการเกษตรให้มีความเข้มแข็ง กิจกรรมแพรพรรณลุ่มภูสู่สากล จากลุ่มภูสู่ลุ่มปิง ให้สำนักงานพัฒนาชุมชนเพื่อประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองบัวลำภู ให้เป็นที่รู้จักในจังหวัดภาคเหนือตอนบน และเพื่อส่งเสริมช่องทางการตลาด ให้กับผลิตภัณฑ์ชุมชนจังหวัดหนองบัวลำภู
ชื่นชมแล้วก็มาช็อปผ้าของหนองบัวลำภูซึ่งวันนี้นะครับเราก็เรียก Delivery นะครับมาจำหน่ายท่านถึงที่นี่นะครับ ก็อยากจะเรียนเชิญนะครับท่านพ่อแม่พี่น้องของชาวจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดลำพูนและ จังหวัดใกล้เคียงนะครับตลอดจนนักท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งงานคุณนะครับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับ โดยเฉพาะนะครับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ องค์กรภาคเอกชน ตลอดจนนะครับกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการนะครับ ที่วันนี้นะครับเรานำมานะครับประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ บูธนะครับมานะครับ ก็หวังว่านะครับในวันนี้นะครับก็อยากจะให้ท่านนะครับได้นะครับว่าชื่นชมและได้ช็อปแชร์แชร์นะครับ สุดท้ายนะครับก็ขออนุญาต
มากเลยทีเดียวนะครับต้องฝากพี่ๆสื่อมวลชนช่วยกัน
ค่ะภายในงานของเราค่ะก็จะซึ่งด้านในนี้นะคะก็จะเป็นสินค้านะคะเป็นของ
จันทวรนะครับ
ตาธนินจิรานนท์ค่ะท่านหัวประจักษ์จิตสายนาทีค่ะท่านพัฒนา
มอบให้กับทุก
ทรงศักดิ์ พรหมเอี่ยม ธนรักษ์ศรีบุญเรือง ศูนย์ข่าว ยี่สิบสี่ Northern News เชียงใหม่ รายงาน